ขายเก่ง คนนั้นก็อยู่ไปเลย
ง่วง โอ้โห
ทำแล้วเนาะยาสิริ
อะไร คนสิอ่านคลิปนี่ว่าวแทรก
ยูทูบเบอร์สิริไงเขากำลังอัดคลิปอยู่
เธอพูดแทรกฉันอ่ะ คนยิ่งง่วงนอนอยู่ ใช่ ฉันว่าฉันก็สวยเหมือนกันนะเธอ เธอว่าไหม
ใช่พี่สิริสวย
ใช่
ในแบบพี่ สวยอยู่คนเดียว สวย
พูดให้มันดีๆนะ ฉันสวย
สวยอยู่คนเดียวแหละโลกใบนี้น่ะก็อยู่คนเดียวอ่ะ
หนุ่มเกาหลีคนนั้นต้องชอบฉัน จริงๆ ฉันคิดว่าเขาชอบฉัน
แต่เขามาขอหนูแต่งงานนะหนูดูดูจากสายตาแล้วอ่ะ
เขาหล่อมากแล้วเขาก็หอมมาก
อุ้ยแต่เขาหันมาเขารู้ว่าเราพวกเราปลื้มปิติเขาไงเขาก็หันมาเขาเขิน เขาแต่เขาก็ต้องเก๊กอ่ะเขาเขินเขารู้
Night shift. I'm so tired. I can't keep my eyes open. โคตรง่วงเลย บ้าบอ I want to take a nap.
เอา my eye um open
I can't keep my eye open.
อะไรนะ
I can't keep my eye open.
เอาเอาแบบไทยหน่อยไทยสาย
I can't I cannot keep my eye.
I cannot keep my eye open.
Yeah, eyes.
โอ้ย เขียนแก้วอ่ะ
มี S นำ
My eyes เพราะว่ามีตาสองข้าง
open มีตาสองข้าง I can't I can't keep my eye
I cannot I can't keep my eye
open. Open. ฉัน
open
ฉัน ฉันไม่สามารถที่จะแบบ
เหมือนตา
มืนตา ฉันไม่สามารถที่จะมืนตาได้ ฉันต้องไปนอน
อยู่ต้อง sleep
I want to take a nap. ของีบหน่อย
ไม่ได้
sleep เลยนอน วันนั้นน่ะ ฉันกำลังเดินทางมาแซดใช่ไหม แล้วฉันก็แบบแต่งหน้ามาแบบอย่างงามเลย
อ๋อ
พอไงฝรั่งอ่ะคนนะ Oh I love your style ฉันก็ ฉันก็แบบอหย่างอยู่สไตล์อหย่างนี้ก็แบบใส่ชุดแบบเข้าใจปะ
มันถอดเสื้อแล้วนะ
เข้าใจว่าแบบใส่ชุดยูนิฟอร์มนะจะมา I love your style อะไรอย่างเงี้ยฉันก็คิดว่า อ๋อ เขาต้องคิดแบบ ฉันสวย
บอกเธอแบก เอา I like your style
เออ I like your style เพราะว่า
เออ
ฉันก็แบบถ้าเราบ่ฝ่าวเราต้องขอฉันแต่งงานเอา เอาอีหลี
ก็สร้างคอยฝากขอบเลยเขาซื้อฉันนอนน้ำข่อยป้าหน่อยคนเป็นฝากขอบเลยว่าซื้อนี่ละ อีหลียาย
ไม่ ฉันก็ฉันก็คิดในใจแบบ
อย่ามาหล่อเลียนน้ำความรู้สึก
ฉันก็เออก็สวยกันยังอะเนาะฉันก็คิดว่านะ เขามัน เขามันมีสไตล์อยู่แล้ว
นาน
ว่าซั่นเขาสิบ่ชมเราขนาดนี้ดอก
เขาอาจจะแบบไม่ได้ตรวจตามากหรือแบบไม่ได้ใส่คอนแทคสิเราต้องคิดเมืองไม่นั่นน้ำใดหรือว่าแว่นเขาแตกมือนั่นนะแบบว่าก็เลยต้องแบบ ไม่ใส่แว่น
เขาเขาบ่ได้ใส่แว่นเขาบ่ได้เฒ่าปานนั้น
เอาขอเจ้าก็เมืองข่อยแล้วเขาไม่ได้เผาเขาก็ยังไม่ได้ใส่แว่นแล้วเขาก็นำมาฉันทอง
เขา
ก็เห็นไหม
เขามักฉันเอา
เอาพวกแมนเขาอยากแต่งงานบ่ยายไปตัดสูตรบอกพาไปเสา ตอนนี้เขาเลิกงานไปปุ๊บไปเสาสูตรไว้
สาวสุด
เออ
เขาเขาบวชเลยเอา
แมนเขาบ่ได้เขาบ่แต่งงานพิธีใดแบบคือครีสอีหยังสิใดเขา
บวช เอาบ่ เขาก็เจอฝรั่งแบบมากหน้าหลายตาต่างชาติมากหน้าหลายตา
จ้า
วันนี้ก็เจอหนุ่มเกาหลีที่หล่อท่านหนึ่ง หอมด้วย แล้วเขาก็
หล่อหล่อเลยเสื้อเสื้อนั่นน่ะ
โบเขาก็เขาก็หูอยู่เนาะว่าเขา
เขารู้เขาก็เขาก็เขินแต่เขาต้องเก๊กเท่ไงเพราะเขาต้องเท่เขาต้องแบบสมาร์ท
เออ แบบ พ่อแบบเขายางมากพ่อเขายางมากเป็นบอสฉันก็แบบ
สมาร์ทค่ะ
แล้วฉันก็แนมแบบสีอะไรแล้วทุกคนก็มองไงเข้าใจว่า
อยากเห็นว่าเห็นมือนั่นนะยายซีรี
ทำไม
ถอดเสื้อก้าวขาวมากขาวมากฉันก็เลยว่าอุ๊ย
ไทยเขาไทยเขาซื้อ
เออฉันก็เลยว่าอุ้ยเขาอีกกับติ๊กแอร์แล้วเนาะจะได้ถอดมาทุกคนนี่ คนนั้นแบบ
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดเห็นหมอนั่นวังใดๆฉันก็ยังแบบโอ้ เฮ้ย แบดแบดนะ ขาวๆแบดแบดดีเลิศ
กับแบบอีหลีตีเขา อย่ามาตีกูนะกูห่างมือสนะมือกูแทงซ้ำไปล่างอยู่
แบดที่หมายถึงตีเรา
ก็เขาแบดอ่ะ
โอ้ยคุณเงินเจอแบบพ่อของลูกเยอะมากเลยอะ
ใช่แค่
เขาบอกว่าอะไรนะเงินเท่านั้นที่น็อกธนบัตร everything ไม่หำ
ไม่ทำ เอาที่ทำจัด
โอลี่หำเท่านั้นที่จะน็อกทุกสิ่ง
เอาแต่แฟน อู้เมื่อคืนนะยาเอ้ย ยังไม่ได้
เขาจะได้สตอรี่ จะเป็นจะว่าคอยเป็นพี่บ่าวพี่พวงอะไร
พี่พรเพนหวั่นไหวไหม หวั่นไหวไหม
เป็นไง
เราก็ชอบเราก็ไม่ได้แบบ เราก็คาดหวังแหละเราก็อยากซี่เขาแค่นั้นแหละเหมือนกันก็เหมือนกันนั่นแหละ อยาก
สักทีแล้วจะดีขึ้นใช่
อยากซี่เลยแค่นั้นแหละ
หำเท่านั้นน็อกทุกสิ่งทุกอย่าง
พอนอนบนรับไหมเหมือน เหมือนเลย ใส่นัวเลย
หญิงที่เราไปขอพรพระแม่อะไรที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ถูกหวย
ที่ ที่อยู่ตรงประตูร้อยยี่แปดอ่ะ ฉันขอใช่ไหมบอกว่าถ้าไม่ให้ฉันถูกหวยอ่ะ ก็ฉันก็ขอผัวใช่ไหม แล้วฉันก็ไปซื้อหนึ่งสองแปด
ไม่ถูก
บ่ถือแส
แปลว่าห้าสิบเอ็ดผัว
แสดงแมนเข้าตรงในผัวแน่นอนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ละสี่สิบเอ็ดนี่ละ
วันที่เท่าไหร่นะ ยี่ยี่สิบเอ็ดเลยเนาะ
คิดแล้ว แม่สิไปตัดแต่งงานเลย
แมน
อีหลี
ฉันมันนั่งคิดนอนคิดได้ว่า เข้าไปขอเลขน้ำเหล้าเรา เราบ่ให้
เราหวังอยากให้เรามีคู่ครอง
แสดงว่า ใช่แสดงว่าท่านจะต้องเล็งไว้แล้วว่า เรื่องดวงพวกเนี้ยเราไม่ได้เราต้องได้ผัว ใช่
ผัว
เพราะฉันพูดว่าพ่อแม่ขาถ้าไม่ให้หนูถูกหวยรวยเบอร์ก็ขอให้ส่งผัวดีๆมาให้หนูสักคนคนที่จะนำพาหนูไปเจอสิ่งที่ดีดีๆและพาหนูขึ้นเครื่องบินเป็นคนแรก ใช่ แมน
ก็ท่านได้เคยถูกเพื่อนในนี่ข่อย
ข่อยก็บ่เคย แมนเล่าร้อยเปอร์เซ็นต์เราต้องให้ข่อยคอนี่ เบิ้งภายในปีนี้ล่ะเอา แน่นอนข่อยได้แน่นอนผัว